บันทึกหลวงพ่อฤาษีลิงดำ ในหนังสือเรื่องจริงอิงนิทานเล่ม 1เรื่องพระเจ้าตากสินมาเยี่ยม ในปีพุทธศักราช 2500 ฉันป่วยหนักและเข้ารักษาตัวที่กรมแพทย์ทหารเรือตึกพิเศษ คืนที่2เวลาประมาณ 4 ทุ่ม ขณะที่ยังไม่นอนและไฟในห้องยังเปิดอยู่ ก็มีชายคนหนึ่งเดินเข้ามา ทั้งที่ประตูลงกลอนแล้ว ชายผู้นี้รูปร่างสง่างามและดูแข็งแรง ใส่เสื้อผ้าธรรมดา ฉันถามว่าเป็นใคร เขาตอบว่าผมคือพระเจ้าตากสิน ฉันเคยอธิษฐานขอให้พระเจ้าตากสินคุ้มครอง เพราะโรงพยาบาลนี้อยู่ในเขตธนบุรี ตอนแรกผู้พูดไม่เชื่อว่าชายคนนี้เป็นพระเจ้าตากสิน เพราะแต่งตัวธรรมดา ไม่เหมือนกษัตริย์ จึงขอให้แต่งเครื่องทรงให้ดู พระเจ้าตากสินก็เปลี่ยนเป็นชุดกษัตริย์ต่อหน้าต่อตา ทำให้ผู้พูดเชื่อ ก่อนจากไปผู้พูดขอหวย แต่พระเจ้าตากสินบอกว่าสมัยของพระองค์ไม่มีหวย มีเพียงเงิน 25 สตางค์ที่ติดตัวมา จึงขอถวายให้ ฉันคิดว่าเลข 25 อาจเป็นหวย เช้าวันต่อมา มีพยาบาลมารักษาตามปกติ แล้วมาถามอาการป่วยไข้ พร้อมมาขอเลขหวย ฉันเลยบอกความฝันเรื่องพระเจ้าตากมาเยี่ยม ข่าวแพร่ไปทั่วกรมอู่ ทุกคนต่างเล่นเลข 25 และผลปรากฏว่าหวยออกเลข 25 จริงๆ เหตุการณ์ครั้งนี้ ฉันเชื่อว่าผีมีจริง แต่อายุในรูป อธิสมานกายไม่ใช่วัตถุธรรมดาที่สามารถจับต้องได้